สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ วันนี้เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับพี่น้องครูบาว่า ปู่อยู่ป่าช้านะครับ เพิ่นได้มาแล้วนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เคยเข้ามาแล้วนะพี่น้องนะครับ แต่ว่ากระลุดนะครับ มีงวดเข้างวดหลุด นะครับ งวดนี้ได้มาแล้ว น้อยคู่น้อยชุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับพา เอฟ ซี มารับชม มาฟังน้ำกันนะครับ ว่าปู่อยู่ป่าช้านะครับเพิ่นได้มาตัวใดนะครับห้าได้โชคใส่ปีใหม่นะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาฟังมาชมน้ำกันท่านผู้ชม กราบนมัสการครับผม
เออ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
โทรไปแล้วเมื่อกี้นี่นะ
โทรคุยกับไอ้ปู่อยู่ป่าช้า
แม่น
ครับผม
รถเพิ่นเสียนะ
รถเพิ่นเสีย
แม่น
ก็เลยบ่ได้ไปอุดร
บ่ได้ไปซ้ำ
<laughs> บ่ได้ไปซ้ำ
แม่น
โอ้มันนี่ล่มอยู่นะครูบาเนาะ
ลมแห้งแล้วผมใบไม้เต็มนะ
ครับผม
โทรไปก็
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว
อืม
คือบ่ คือบ่บ่เข้าหมู่หั่นล่ะวะล่ะ
ครับผม
บ่เข้าหมู่
บ่เขาโม
บ่
กับจังไงนี่แหละครับผม
มันมีแต่มีทางเลือก
อืม
กระแสเลขดังมันก็หลายหม่องเนาะ
ครับผม
มันก็ ก็เพิ่นก็คือเพิ่นคือเพิ่นบ่มาเล่นโซเชียลบ่หยังอยู่แล้ว
ครับ
มันก็หา ที่ไปที่มาของเพิ่นก็เอานำวงนำวัดนำนิมิตนำ
ครับ
นั่นแหละ ยังว่าคือบ่คือหยังเนาะแต่บ่คือบ่บ่มักนำ <laughs> ก็ของเพิ่นก็คือของเพิ่นเนาะ
<laughs> เอ่อครับผม
อือมันก็
ของของปูก็คือของปูพี่น้องนะครับเนาะ
เออหามีผู้มักหาไปหา
อ่ามีผู้มักครับผม
ไปจับลอตเตอรี่เว้นหามันไปถือเลขหาเลขท้ายก็บ่แน่
ครับผม
บอกมันล่ะเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่นฝันมาครับหรือจังไหนครับครูบา
เพิ่นบ่ว่าเดะ
ครับ
บ่ว่าฝันบ่อะไรเดะ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นมันกายยามฝันแล้วเพิ่นว่า
ไก่ยังฝัน
เพราะว่าพรรษาเพิ่นก็สี่สิบห้าสิบแล้ว
ครับผม
อายุพรรษาเพิ่นก็หลาย
เอ้า ปูเพิ่นนี่ไออายุจักปีครับผม
อายุหกสิบเจ็ดปีดิ
ปูหกสิบเจ็ดปีนี่
พร้อมแม่ครูบา
อืม
อายุหกสิบเจ็ดปี
ครับ
เพิ่นบอกมานะ อายุเพิ่นนี่แหล้ว
ครับ
กับ ห้า สองหกตัวเดียวนี่
ห้าสองหก ครับผม
ห้าสองหกนี่แหละแต่อายุเพิ่นบ่ได้เว้า
บนบริวา
แต่ถามอายุซื่อๆ
ว่าเถาถามซื่อๆนะครับผมเพราะว่า
อืม
<laughs> เอฟซี
อายุเพิ่นหกสิบเจ็ดปีนี่
อืมครับผม
แม่น
หกสิบเจ็ดให้เจ็ดสิบหกเจ้าค่ะ
เจ็ดหกสิบเจ็ด ซ้ำแม่ครูบาเสี่ยวกันกับแม่
โอ้
โยมแม่ หก สิบเจ็ดปีปีกายนี่หกสิบหก
ครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าตัวใดกว่าครับผู้บ่า
ห้าสองหก
ห้าสองหก
แม่นแล้วตัวเดียว
ครับ
ห้าสองหก
ก็บ่กล้าเจ้าจี้จำจี้จำไส้เพิ่นหลายเนาะ
ก็ก็บ่ได้ถามมา
ค่ะ
มาแต่ไสเห็นบ่ครับผม
เด้อบุตรเอ้ยนี่เด้อมันก็ว่าไปจังซี่
ครับ
ห้ามันแม่น แล้วก็นิ่มๆนวลๆ
ครับ
บ่ได้ไป เอ้อโลกโคเคก
ครับผม
นะ
ค่ะ
วันเฮาสิไปจี้ไปถามมันก็ย้าน
อืม
โอ้ยเพิ่นก็สี่สิบกว่าพรรษาเป็นพระเถระเฮา
ครับ
นี่ก็มันก็เรื่องบ่เป็นเรื่องพร้อมแม่นบ่เฮาก็สิไปจี้ไปใส่เพิ่นแต่เพิ่นให้ส่ำนี้ก็พอละ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ปู่เพิ่นอะ คักอยู่บ่ปู่คักอยู่บ่ปู่ปู่ได้มาจังไดโอ้ยเฮาก็บ่กล้าล่ะเนาะ
ครับ
อือห่ามัน
อืม
ยอมๆกินเอาน้ำเหล้าหามันอันนั้น พอได้แนวทาง
หาได้หาได้โชคน้ำปูเพิ่น
แม่น
นะครับงวดแรกของปีท่านผู้ชม ครับ
คิดมักอยู่เด้เมื่อคืนนี่ครูบาก็ฝันเด้
เอาฝันที่บอกครูบา
เออ ฝันว่าเห็นงูเขียว งูเขียวสองตัว
ครับ
อืม
ฝันเห็นงูเขียวสองตัวแล้ว มันทำบ่เป็นเลขหรอวะ
ครับผม
งูเขียวสองตัวแม่ผัวกับเมียว่าซั่น
ครับ
ไล่ครูบาไหมงูเขียวหางไหม้
ครับ
<laughs>
ไล่ครูบาบัดนี้ก็เลยคิดว่าเอ้าเคยเบิ่งในสารคดีว่างูเขียวหางไหม้มันมีพิษครูบาก็เลยแล่นพิษกินก็สร้างหัวมันแล้วมันสิตอด ไล่ทั้งผัวทั้งเมียงูงูงูเขียวหางไหม้สองตัว
ครับ ครับผม เอาแต่แต่ว่าปูเพิ่นมาหาสองหก
อันนี้ฝันซื่อๆห้าสองหก
ตัดให้เพิ่นนำบ่ปู
ตัดสองหกนะกับห้า
ครูบา ตัด ตัดตัดเขียนตัดให้เพิ่นนำเนาะครับเนาะ
อืมหามันมาหาบ่มีผู้อันนั้น
เออ หาบ่ตัดหาเพิ่นบ่ตัดนะครับผม
อาจจะลงล่างก็ได้มันก็บ่แน่เด้เด้
สองหก
กับห้าหก
ห้าสองห้าหกอ่า
อืม อืม
ตัดให้เพิ่นนำ นะครับผม ตัดนี่แหละครับหกประตู นะครับท่านผู้ชมนี่
งามเนาะเอาไปเอามาฝังงามเลย
ค่ะ
งามเลยเพราะมันกรอบกับ กรอบกรอบกับฝันครูบาพร้อมนี่งู
ครับผมอืม
งูเขียวบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
ครับ
ถ้าฝันเห็นงูเห่าเนี่ยเป็นห้าเป็นหกงูเขียวหางไหม้แหม
แต่ของคู่บากันหนึ่งแปดหนึ่งแปดกับยังไงครับเจ็ดแปดสี่ห้าแปดห้าสี่
แปดห้าสี่หรือเจ็ดห้าสี่น่ะ
แปดห้าสี่กับเจ็ดห้าสี่
กับกับเลขล่างเขาว่าน่ะหกหนึ่ง
หกหนึ่งอ่าของคู่บาให้นะพี่น้องเนาะ ครับ คู่หาคู่บาให้มาที่แรกขึ้นหนึ่งแปด
หนึ่งแปดแล้วมันคัก
ครับหนึ่งแปดแล้วคู่บาก็มาให้แปดห้าสี่พี่น้องห้าสี่ข้างล่างตัวเดียวคือหกหนึ่ง
อืม
นะครับตัวร่องเจ็ดห้าสี่ของคู่บา เลขบ่คือเลขบ่คือไผหรอกครับเลขบ่
เด้ ครูบาก็ได้
อ่า
เด็กที่มาให้เบิ่งอันนี้เด้อ
อันใดครับคู่บา
ซื้อซ้ำนี่นะ
ลอตเตอรี่ป่ะครับ
เนี่ย มาแจมแจมน้ำเพิ่น
อืมเอาครับหาได้โชคเนาะครับ ทั้งอื่นเพิ่นคือถูกตั้งสิบสองล้านคู่บา
โอ้
อืม
<coughs> เด้
ครับผม
อืม
เอานี่ครับ
มักก็มักตัวนี้ดิ
อ๋อ ครูบา ครูบาเพิ่นก็ได้หนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งลอตเตอรี่ของครูบา
แม่น
ครับ ครูบาให้เบิ่งนะครับเนาะ ครูบาหาได้โชคปู หาได้เฮ็ดหาได้สร้างนะครับครูบา
โอ้ยซื้อไปเล่นไปสั้นๆล่ะอุดหนุนรัฐบาล
อุดหนุนรัฐบาลคือว่ามาท่านผู้ชม
อืม
ช่วยกันพัฒนา
อ่า ช่วยกันพัฒนา
วัดวาอาราม
เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งโอ้
บ่บาถูก หาได้มาก็มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นำวัดนี่ล่ะ
ครับผม
บ่ได้หวังอิหยังล่ะ
เอาอย่างนี้
เอา
นี่มันสิถูกอีหลีเด้ เลขฝันเจ้าน่ะมันคันข้อยแก่มันสิแปลได้ตัวนี้
แม่นครับเลขฝันผมเบ้าเถ่ากับว่า เอฟ ซี แปดเป็นเก้าแปดหนึ่งเนี่ย เพิ่นว่าพุทธเบ้าเถ่า
นี่ เจ้า เจ้าก็เป็นผู้เฒ่า
ครับเป็นผู้เฒ่าเป็นเก้า
ปลาก็แปดตัวหนึ่งก็แปด
ป่าเป็นแปด แม่นครับผม
จับก็ได้นี่
ครับ อืม จับกับเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปด
เออครูบาได้แต่ตรงงวดแล้วหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่
ครับผม
เขาโทษเดะเพราะว่าเลขตรงงวดมันอาจจะแม่นก็ได้
อืม
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ตีมาหลายนะครับผมครูบาครูบาครูบา
อืม
ครับ
มันมีส่ำนี้เลข
อันนี้ครูบาครูบาผมมึงเนี่ย
อันใด
เอาครูบาจับนี่ครับผมนี่เอา
อันใด
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเอา นี่ครับผมอืม รางวัลที่หนึ่งอยู่กับครูบาแล้ว
<laughs> เอารางวัลที่หนึ่งมันสิบ่แม่นคุณบ่
อ่าเอาหาผู้ใด
เออ
นะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับ
ให้ครูบาฝันอีกซะก่อนบ่คืนก็ฝันอยู่ดอกฝันอันงูงูเขียวหางไหม้ไล่หามันนี่
ครับ อืม
แล่นว่าซั่น สะบงปีนเลยปลิวว่องๆ
เอา อันนี้ปู่อยู่ป่าช้านะพี่น้องหางเดียวคือเก่า บ่หลายคู่บ่หลายตัวหรอกครับ ครูบาโทรหาเมื่อกี้นี่ครับผมพอดีเบาเถามาครูบาก็เลยโทรถามให้ นะครับ
โทรถามเมื่อกี้แล้วร้อนๆเพิ่นก็
ครับ
เพิ่นจมเรื่องรถอยู่บ่บ่แล้วจักเทื่อ
ทะเบียนเออทะเบียนเพิ่นตัวไหนครับทะเบียนรถทะเบียนรถไอ ทะเบียนรถปูไหมครับ
หนึ่ง แปด หนึ่งแปดหกเก้า
เอาไอหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งโมแมนมาครับอันทะเบียนรถไฟ
บ้า อันนี้ทะเบียนเพราะคันมันเสียน่ะเด้อันนี้นะ
ครับอันนี้ทะเบียน
หนึ่งแปดหกเก้านะ นั่นดิ
อืม
ชื่อเนาะขี่ประจำ
อืมทะเบียนไอ้นี่ทะเบียนรถปูที่เสีย
แม่น
ทะเบียนรถปูปราสา
บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อเลยเรา
เอากับหนึ่งแปดขึ้นมาตรงกับ ของครูบา
นั่นแหละ ทะเบียนเพิ่นหามันแม่น
อ้าวนั่นผมเบ้าเท่าจำทะเบียนของไผน้อยหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะ
บ้าบ่มีนะ
อืม
หกเจ็ดหนึ่งบ่มี
อืม อันนี้ของอันนี้ทะเบียนของรถปูอยู่ปราสาทที่พี่น้องได้รถเพิ่นเสีย
มีละตาม
รถปูเสีย อายุปู หกสิบเจ็ด
แม่น
นะครับหาคนอยากได้อายุปู อันนี้อายุปู่หกสิบเจ็ดนะครับปู่อายุหกสิบเจ็ดปี
มักเลามักเลาสมถะบ่ยึดติดดีแต่เลาเลาก็บ่ได้บอกคันครูบาเลาก็บ่บอกเดะ
ครับ ครับ
เลาบ่อยากให้อันนั้น
อันนี้อายุปูได้พี่น้องได้เขียนลงไว้ให้ซื้อบางที เอฟ ซี ถามมาว่าอายุปูอยู่เท่าไหร่
ปล่อยเอาปล่อยเอา
ครับ ปูอายุหกสิบเจ็ดพรรษาเจ็ดปีครับผมแล้วก็หางเดียวนะครับเนาะหางเดียวคู่เดียว
ซื้อลอตเตอรี่เว้นห่ามันบ่
ครับห้าสองหกนะครับสองหกห้าสองห้าหกนะครับแต่ว่าปูนบอกมาหาสองหกปีคู่บา
แม่น
ครับผม
ตัวเดียวส่ำนี้ล่ะ
นี่แหละคู่บาเพิ่นว่าจะไปนอนจำอยู่วัดอุดรจะว่าจะไปกับปู่อยู่ป่าช้าเลยครับแต่ว่ารถปูเพิ่นเสียนะครับทะเบียนรถปูหนึ่งแปดหกเก้านะครับอายุปูหกสิบเจ็ด
แม่น แม่น
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับพอดีคู่บาก็เลยโทรถามให้
โทรถามเมื่อกี้แล้วเพิ่นก็
เพิ่นว่าจังไดล่ะครับนี่ละบ่ครับหรือจังได
เออเพิ่นก็ว่าแต่นี่ล่ะ
อ่า
จักแม่นมีแม่นเด้อ
ครับผม
เลาว่าเราก็บ่กล้าถามว่ามันมาจั่งใดจั่งใดคักบ่ปู่ฝันบ่ปู่มา
ครับ ครับ
ปู่ได้มาจั่งใดเราบ่อยากถามจี้เพิ่น
ครับ
ยามเพิ่นเว้าตอบมาแล้วมันสิไป
ครับ
มันสิ
บ่ถามว่ามาแต่ไสคือเพิ่นให้มาจังซี่
จักแม่นมีแม่นเด้อ
ครับผม
อันนี้ล่ะ
ห้าสองหกวางสิบ่ค่ะ
อืมห้าสองหก
เอาหาสองหกเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาแคปหน้าจอนะครับเนาะหางเดียวพี่น้องนะครับหาได้โชคน้ำปูอยู่ปาชานะครับผมอ่างวดที่แล้วหลุดอยู่ด้วยพี่น้องเด้อหลุดคือหลุดนะครับผมบ่หลายคู่บ่หลายตัวนะครับหางเดียวตัดเอาหาสองหกผู้ใดมักเลขที่เบียนรถปูกันหนึ่งแปดหกเก้านะครับรถปูเสียว่าจะพาคู่บาไปอุดรปูอายุหกสิบเจ็ดพรรษานะครับแคปหน้าจอครับผม
อืม
เอาครับกราบขอบคุณขอบคุณคู่บานะครับผมให้ได้โชคน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับพ่อ
ลองเบิ่งหามันแม่น
ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออ